ยิ้มหน่อยดิ แม่ สวัสดี ไม่มีใครสนใจเป็นเราเลยอะ
นี่ค่อยไปบ้านก่อน
เอ๊ะ มามีใครสนใจก็มาต่อ
ดูแผ่นนี่ เราดูแผ่น
ฮะ
กลายเป็นแฟบเลย
กันแฟบ โอเค มีคนเล่นกันนะ มาดิ มึงมาก่อนดิ
เฮ้ย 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 มึงไม่ดูอะไรเลยเหรอ
กูดูในโทรศัพท์ ดี มาดิ ไหน มึงเลือกตรงไหน สวยครับ สวย สวย สวย
สวย
สวย
เริ่มมานี่สิ
อ่ะ มึงอะ ชะมอน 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 แม่ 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 มา ชะมอน ชะมอน ชะมอน
แห้งไว้กิน
ชะมอน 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 ชะมอน
ก๋วยเตี๋ยวขากว้าง
แมว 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 แมววัด แมว แมววัด แมว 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 ตัดภาพ แมว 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 แมววัด แมว แมววัด แมว แมว แมว